แดนดินถิ่นไทยเรานี้ทรราชอัปรีเข็นฆ่าคนไทยมันล้มอำนาจประชาชนให้หมดไป แล้วทำลายสิ้นระบอบประชาธิปไตยแล้วบังคับคนไทยให้อยู่อย่างพอเพียงสร้างอำนาจและบารมีด้วยการ
สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Media Force นักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะไม่รับรัฐธรรมนูญโจรนะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนึ่งร้อยเรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้แต่ว่าคุณลุงสนามหลวงนะคะจะมาพาเราไปรู้อะไรมากมายเลยนะคะวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็มาอยู่ด้วยกันค่ะที่นี่สถานี Media Force นะคะสถานีที่จะร่วมกันเดินหน้านะคะไปสู่การสร้างสาธารณรัฐที่เราจะต้องมีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมค่ะเราประชาชนนะคะไม่ใช่พร้อมที่จะมีรัฐธรรมนูญเท่านั้นนะคะเรายังพร้อมที่จะเลือกตั้งประมุขด้วยตัวของเราเองนะคะพอกันได้แล้วกับการยัดเยียดประมุขของรัฐจากครอบครัวไหนๆเข้ามาให้ประชาชนคนไทยนะคะ ก็ขอเชิญชวนกลุ่มสตรีศรีสยามนะคะมานั่งฟังด้วยกันนะคะจะได้รู้จัก ซี ไอ เอ หรือว่าสหรัฐมากขึ้นนะคะ เราจะได้ รู้นะคะว่ากษัตริย์ไทยกับ ซี ไอ เอ สัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาอย่างไรแล้วมาวันนี้มันยังไงยังไงคะเนี่ยที่กลุ่มสตรีศรีสยามเนี่ยไป ไล่ทูตสหรัฐมันเหลือเกินนะคะสำหรับยุคนี้นะคะ คุณมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยให้ดีก่อนนะคะก่อนที่จะไปเคลื่อนไหวอะไรนะคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอาจารย์หวานและท่านฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ
ค่ะคุณลุงตั้งหัวข้อมาวันนี้เลยนะคะกษัตริย์ไทยกับ ซี ไอ เอ นะคะก็เลยเชิญชวนกลุ่มสตรีศรีสยามให้เขามาฟังด้วยนะคะก่อนที่เขาจะไปเคลื่อนไหวอะไรต่อต้านสหรัฐนี่เขาควรจะรู้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยให้ดีก่อนนะคะวันนี้หวังว่าเขาจะมาฟังคุณลุงด้วยด้วยกันนะคะคุณลุงเชิญเลยค่ะ
ต้องขออภัยนะครับที่ใช้หัวข้อเรื่อง กษัตริย์ไทยกับ ซี ไอ เอ ซึ่งมันค่อนข้างจะอัปเดตนะ ภาษาไทยแปลว่าตกยุคตกสมัย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกษัตริย์ไทยรู้สึกว่าจะมีเรื่องกับ ซี ไอ เอ แล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นยุคที่ว่า พ้นจากไอ้ยุคสงครามเย็นโควอโควอคือเป็นยุคระหว่าง ระบอบทุนนิยมกับระบอบคอมมิวนิสต์ระบอบ socialist นะ
อืม
ใช่ไหม ยุคสมัย สองพันห้าร้อย สมัยสฤษดิ์ที่อาศัยประเด็นนี้แหละมาล้มจอมพลปนะครับ เพราะจอมพลปกับเผ่าเนี่ย รู้สึกว่าจะมีเรื่องกับภูมิพลนะ ภูมิพลเนี่ยมันดื้อนะครับทั้งที่มันฆ่ารัชกาลที่แปดนะไปมาภูมิพลเนี่ย ไปตีตัวสนิทกับเผ่าก่อนนะครับแล้วก็ไปตีตัวสนิทกับสฤษดิ์ ทีนี้บังเอิญว่า จอมพลปไปไว้ใจสฤษดิ์ครับ วิธีการของสฤษดิ์ไม่ยากวันเกิดจอมพลปสฤษดิ์เอาสุนัขหมาเนี่ยนะไปให้จอมพลปตัวหนึ่ง แล้วก็ถามท่านจอมพลปว่า พี่ท่านรู้ไหม ว่าผมซื่อสัตย์เหมือนอะไรว่าไปนู่นนะ บอกมึงซื่อสัตย์ขนาดไหนบอกซื่อสัตย์มันหมาที่ผมให้พี่เนี่ยแหละ แต่ตอนหลังมันกลายเป็นหมาบ้ามันแว้งกัดเจ้านายนะ ซี ไอ เอ นะมันเริ่มอิทธิพลจริงๆเริ่มในยุคนั้นนะครับยุคที่ว่าส่งสัญญาณให้สฤษดิ์ ยึดอำนาจจอมพลปเพราะก่อนหน้านั้นน่ะ ทั้งเสรีทั้งคึกฤทธิ์ใครต่อใครในวังเข้าไปคุยกับท่านทูตอเมริกันครับ ขออนุมัติโอเคเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นไอ้การรัฐประหารทุกครั้งในประเทศนี้นะครับ ยกเว้นครั้งเดียวยกเว้นไอ้สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบวรเดชมั้ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมานะครับปิชุนวันเนี่ยนะ ได้รับการอนุมัติจากวอชิงตันทั้งหมดเลยครับ แล้วไอ้การดำเนินการทั้งหลายแหล่เนี่ย พระเสโทจะเป็นข้าพระบาททุกชาติไป บ้านของพ่อคนไทยโชคดีที่มีในหลวงอะไรเนี่ย มันก็มาจากหลักสูตรของ ซี ไอ เอ นี่แหละครับ ไอ้ความมั่นคงทั้งหลายแหล่กรมนเนี่ยนะ ตำราเหมือนกันเลยครับรวมทั้งการสร้างสลิมกปปสเสื้อเหลืองเสื้อแดงเนี่ยนะ มันตำราอเมริกันเดียเลยใช้กับทุกๆประเทศเลยครับ ตอนองซานซูจีไปปราศัยช่วงเผด็จการทหารพม่าก็มีสลิมพม่าเอาก้อนหินมาขว้างนะครับ ตอนเกาหลีใต้สมัยก่อนเนี่ย เวลามีม็อบก็จะมีม็อบชนม็อบ มีตำรวจทหารของรัฐบาลเผด็จการเนี่ย เข้าไปปนอยู่ในม็อบ มันเป็นหลักสูตรครับ แต่ประเทศไทยโชคดีหน่อยหนึ่งที่ว่า เขาเอาประเทศไทยเป็นฐานต่อต้านคอมมิวนิสต์ หัวหน้าที่ทำหน้าที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ ชื่อกษัตริย์ภูมิพลครับ แล้วพอมายุคหนึ่งเนี่ยโซเวียตล่มสลายเริ่มชัดเจนนะ Union Soviet Socialist Republic ยู เอส เอส อาร์ นี่นะครับ ล่มสลายคือไม่มีพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ได้ปกครองไม่ได้ผูกขาดอำนาจในรัสเซียแล้ว เรียกว่าเลิกกิจการนะ มีการปฏิรูปหลายๆอย่างพรรคคอมมิวนิสต์กลายเป็นพรรคที่คนเขาไม่เอาหรือดูๆจะเป็นพรรคผิดกฎหมายด้วยซ้ำถือว่าเป็นเผด็จการนะคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ โลกมันเข้ามาสู่โลกยุคใหม่ที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์ หรือ globalization ภิวัตน์นี่ไม่ได้แปลว่าเจริญนะครับภิวัตน์แปลว่าเป็นอันเดียวอะ โลกทั้งใบเนี่ยเป็น one world one village คือไม่มีพรมแดนแล้ว ติดต่อถึงกันหมดครับ คุณอยู่ประเทศไหนๆเนี่ยคุยก็รู้เรื่องทันทีเห็นภาพ นะ แล้วแข่งกันที่ความรู้ความสามารถ ดูอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะถ้าคุณเล่นเน็ตคุณเข้าไปสมัคร ขอ green card ได้เขารู้สึกว่าจะ ให้โควต้าปีละห้าหมื่นคนเนี่ยนะ อันนี้ครับประเทศที่เขาฉลาด ประเทศที่เขาฉลาดจะเอาประชาชนเป็นหลักเขาไม่เอาเชื้อชาตินะครับ ไอ้พวกเน้นเชื้อชาติเนี่ยขอโทษคุณไปเตะบอลยังไม่ได้เลยนะ ไปเตะบอลนี่ดูถูกเชื้อชาติโดนใบแดงนะครับใช่ไหมคุณไปชี้หน้าด่าไปเอ่ยเชื้อชาติผิวพรรณเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้เซนซิทีฟมากเรื่องนี้นะครับเรื่องเชื้อชาติชาติกำเนิดนะ มันก็จะมีไอ้ประเทศเฮงซวยจริงๆนะจึงจะเน้นเชื้อชาติครับ เราเป็นไทยเอกราชภูมิใจถ้าไปพูดอย่างนี้นะคือขอโทษนะครับ พูดตรงๆมันคนไร้การศึกษา ไอ้คนที่พูดความเป็นไทยเอกราชเนี่ย ปัจจุบันนี้มันเหมือนคนไร้การศึกษานะครับที่พูดเนี่ยเขาไม่พูดกันแล้ว ปัจจุบันเขาเอามนุษยชาติ สิทธิมนุษยชนเขาพูดกันตรงนั้นนะครับ เขาไม่บอกว่าเอออเมริกาไม่ใช่พ่ออะไร ไม่มีหรอก เพราะเขามองคนเหมือนกันหมด มันเป็น New World Order ไปแล้วอ่ะเป็นโลกจัดระเบียบโลกยุคใหม่ที่แข่งกันด้วยความรู้ครับ ทุนมันก็จะเป็นทุนสมัยใหม่ ที่มีการกำกับควบคุมมากขึ้น ใช้เทคโนโลยีเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่สมัยอดัมสมิธ คนจะรวยนะ คนงานถ่านหินนะนะ โรงงานทอผ้าที่เข้ามาเมืองไทยเอาเครื่องจักรเก่าๆเข้ามา สมัยแรกๆเมืองไทยเนี่ยนะเข้ามาทีแรกสี่ห้าสิบปีก่อนเนี่ยโรงงานทอผ้าครับ คนงานเป็นหมื่นๆนะนะ เอาเครื่องจักรเก่าๆเข้ามาใช้แรงงานเป็นหลัก สมัยนี้อย่างนั้นไม่มีแล้วครับใครทำอย่างนั้นเจ๊งนะครับ สมัยนี้แรงงานราคาถูกไปนู่นไปจีน ประเทศเจริญเขา แรงงานสมองครับ ใช้ความคิด คนที่รวยที่สุดในโลกอย่างคุณบิลเกตคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย เขาไม่ได้ใช้คนงานเยอะแยะไม่ใช่ คนที่ทำไฮเทคเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี ใช้คนน้อยลงครับ แต่คุณไปดูโรงงานสมัยใหม่นะใช้คอมพิวเตอร์หมด ใช้คนควบคุมมาทุกอย่างนะ จะใช้คนน้อยลง เพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยนแล้ว แต่บางคนเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนตามโลก บางคนมีชีวิตอยู่ได้มีอาชีพอยู่ได้ด้วยความโง่ความกลัวของคนครับ เอาของเก่าๆมาครอบให้คนเชื่อ ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่มันพัฒนา มันเป็นพลวัตมันเป็นไดนามิกมันเป็นดิจิทัล ไอ้พวกนี้ ปรับตัวเข้ากับโลกไม่ได้ ฝืนโลก ไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าโลกนี้เป็นโลกที่มันจะต้องหมุน โลกนี้เป็นโลกที่ต้องเคลื่อนไหวไปข้างหน้าครับ ถ้าคุณหยุดนิ่งเท่ากับคุณล้าหลังนะ เพราะโลกมันหมุนไปข้างหน้าแล้ว มันหมุนเร็วมันเปลี่ยนเร็ว ทุกประเทศมันแข่งขันมาพัฒนาครับ แต่ระบอบเผด็จการไทยที่มีกษัตริย์ภูมิพลเป็นประมุขเนี่ยนะ ไม่ใช่มันนิ่งนะครับ มันถอยหลังไปอีก มันจะย้อนไปอีก โลกหมุนด้วยกระแสที่เร็วมาก แทนที่มันอยู่เฉยๆลอยไปตามโลกไม่ใช่นะ มันขวาง มันต้องการแช่แข็ง เพราะฉะนั้น เราถึงได้เห็นเรื่องแปลกๆสตรีศรีสยามผมไม่รู้ว่าสยามเซ็นเตอร์หรือสยามพารากอนเนี่ยนะสตรีศรีสยามของคุณเนี่ย สงสัยจะเป็นสยามพารากอน คุณไปประท้วงแล้วคุณไม่อายผมถามไม่อายเหรอครับ คุณมาพูดความเป็นไทยความเป็นไทยของคุณคืออะไร ความเป็นไทยของคุณก็คือการดูถูกคนไทยส่วนใหญ่ใช่ไหม ความเป็นไทยของคุณคืออะไรความเป็นไทยของคุณคือไอ้ความที่ว่าแพ้ไม่รู้จักแพ้ใช่ไหมเลือกตั้งแพ้ สร้างสถานการณ์ ใครเป็นผบ.ทบ.ครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์ ใครไปเป่านกหวีดชัตดาวน์แบงคอกใครไปขัดขวางการเลือกตั้ง เราเสียเงินให้คุณซึ่งไม่รู้จะมีไปทำไมไอ้กระทรวงกลาโหมกองทัพบกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะมีไปทำไมครับ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะถ้าไม่มีกองทัพนะ ประเทศไทยจะเจริญกว่านี้เยอะครับพูดตรงๆเลย บางคนเถียงว่ามีกองทัพเกิดรบจะไปรบกันได้ยังไง ถ้าคุณไม่มีกองทัพนะคุณก็ไม่คิดจะรบ คุณต้องใช้วิธีเจรจาใช่ไหม เมื่อที่บ้านคุณไม่มีปืนคุณจะมีไปทำไม คุณจะไปรบกับใคร จะไปรบกับใครครับได้ข่าวว่าไวๆนี้ มีคนบางคนจะไปปลุกเรื่องเขาพระวิหารไม่รู้จริงไม่จริงนะคนที่เคยโดนเขมรจับอะ <laughs> เห็นว่าระบอบกษัตริย์จะปลุกหลายๆเรื่อง เพราะฉะนั้น กองทัพ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องมี แล้วมาเกณฑ์คนไปเป็นทหารมันก็ไม่ถูก ใช้งบประมาณมหาศาลแล้วหลังๆนี่เละเทะไปใหญ่เลยนะ หลังๆจะไปซื้อรถถังของจีนเนี่ย เมื่อก่อนจีนมันให้ฟรีนะครับรุ่นนี้ แล้วตอนหลังมันเสียบ่อยซ่อมไม่ไหวทำยังไงครับ เอาไปทิ้งทะเลเป็นที่อยู่ของปะการัง พวกที่ได้ดิบได้ดีจากรถถังจีนมีพวกเดียวครับ คือพวกสัตว์น้ำในทะเลลึกนะ <laughs> กุ้งหอยปูปลาอาศัยรถถัง เออไม่ธรรมดานะกุ้งหอยปูปลาในทะเลไทยนะ มีรถถังเป็นบ้าน ทำแต่เรื่องแบบเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ดูทีวี ท่านประธานาธิบดีบารักโอบามานะ ซึ่งเราก็รู้ว่าอเมริกากับเวียดนามรบกันเละมากนะ ทหารอเมริกันมาตายในเวียดนามเป็นหมื่นนะครับ จนสร้าง Black Wall นะ Black Wall คือกำแพงดำยาวแล้วก็เขียนชื่อนะคนที่เสียชีวิต สมัยก่อนก็มีสร้างหนังเรื่องแรมโบ้นะเป็นฮีโร่ ไปสู้กับเวียดนามจริงๆก็คือแพ้ มหาอำนาจยิ่งใหญ่มาก แต่ทำสงครามที่ไม่เป็นธรรม แพ้ครับ อเมริกาไม่เคยแพ้ใครนะแต่มาแพ้เวียดนามแพ้เละเทะราบคาบ ทิ้งระเบิดแปดรอบโลกนะครับ สถิติเนี่ยนะระเบิดที่อเมริกาทิ้งในเวียดนาม เอามาเรียงได้แปดรอบโลก ทิ้งเฉพาะที่ลาวเนี่ย ลาวมีเส้นทางโฮจิมินห์ซึ่งเป็นเส้นทางที่ หน่วยจรยุทธ์เวียดนามใช้เนี่ย ทิ้งเฉพาะที่ลาวนะครับ อาจจะถึงสี่ล้านตันนะ ตอนนั้นคนที่ลาวมีแค่สามล้านคน อะไรที่ไม่เป็นธรรมมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันก็ยังแพ้ แล้วมาถึงวันนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาไปเวียดนาม และต่อไปจะไปพม่าครับแต่ไม่มาไทย ไม่ใช่กลัวกลุ่มสตรีศรีสยามพารากอนไม่ใช่นะครับ เขาไม่ได้กลัวแต่เขาไม่มาเขารังเกียจ คือเขาไม่คบ ไอ้ที่ไปเขาต้อนรับบ้างก็คือ ด้วยความเกรงใจแต่เขาก็พูดตรงๆ ไปต่อต้านทูตเขาทูตเขาเพียงแต่ย้ำว่า สิ่งที่คุณทำมันผิด คุณปล้นอำนาจประชาชนนะ คุณไม่ให้มีการเลือกตั้งคุณทำลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วคุณจะเข้ามาโกงมากินกันเนี่ย ใช้กฎหมายแบบไม่เป็นธรรม ผู้หญิงแม่จะนิ้วก็โดน ก็ธรรมดาครับตอนนี้ไปถึงท่านธรรมชโยเนี่ย หลวงพ่อธรรมชโย วัดธรรมกายเนี่ย มีสามสิบเท่าไหร่ แล้วมันแปลกมากนะปลายรัชกาลนี้ ท่านก็บอกว่าท่านป่วย ไปมาบอกใบรับรองแพทย์ปลอมจะไปเล่นงานคนที่ออกใบรับรองแพทย์อีก ธรรมชโยท่านป่วยไม่ป่วยทำไมก็เอาทีมแพทย์ไปดูท่านก็หมดเรื่องบอกไม่ได้ เลยมาแล้วครับ ตอนนี้ออกหมายจับแล้วเลยขั้นตอนอันนี้มันพูดกับพระนะ พระทำอะไรผิด มันบอกพระธรรมชโยฟอกเงินครับรับของโจร แล้วมีพระวัดไหนไม่รับของโจรผมถามจะไปรู้ว่าของโจรไม่โจร ผมถามว่าพระวัดไหน เวลารับเงินไปถามว่าเงินนี้ได้มาจากไหนมีไหมครับ ถามว่าข่าวสองทุ่มเนี่ย เวลาพระเจ้าแผ่นดินฟ้าชาย พระเทพ จุฬาภรณ์ใครต่อใครองค์โสมรับเงินเนี่ยผมถามว่าเคยถามไหมเอามาจากไหนทำอะไรมา บอกว่าฟอกเงินอีก ก็เขาทำคนมีจิตศรัทธาเขาสร้างใหญ่ๆโตๆขนาดนั้น เขาสร้างแล้วคนที่ทำบุญได้ใช้นะครับ ไม่เหมือนกษัตริย์ภูมิพลนะ มันสร้างอะไรให้ประชาชนบ้าง นอกจากสร้างคณะรัฐประหาร ธรรมชโยมันไม่เคยไปบังคับใครนะครับเขาไม่เคยบังคับใคร เขาไม่เคยให้ทหารยึดอำนาจ และธรรมชโยเนี่ยเขาไม่เคย ใช้เงินเสียก่อนของประชาชนแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศ มีวัดอยู่ต่างประเทศห้าสิบวัด เวลามีทุกวิกภัยเดือดร้อนระดับโลกเขาก็ไปช่วย อิจฉาเขาครับ มาถึงวันนี้นะ ทะเลาะแม้กระทั่งพระ จะเอาเป็นเอาตายให้ได้ ทั้งทั้งที่พวกมันนะคือโจรแท้ๆคือทหารโจรของกษัตริย์โจร มาถึงวันนี้เนี่ยอเมริกา ไม่ได้หนุนกษัตริย์ไทยอีกแล้ว อเมริกาไปคบกับชาติที่กษัตริย์ไทยหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ไปคบกับเวียดนามคบกับพม่า พม่าสมัยเนวินเนี่ยประกาศเป็นสังคมนิยมนะครับ ไทยเนี่ยมันเปลี่ยนสภาพ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าบางทีต้องขออภัยนะไอ้เรื่องที่ จะคุยวันนี้ กษัตริย์ไทยกับ ซี ไอ เอ มันอาจจะเป็นเรื่องย้อนยุค นะ แต่ว่ามันก็เป็นบทเรียน ให้เราได้เห็น ให้เราได้ดูนะครับว่า เปรียบเทียบว่าปัจจุบัน ทำไม ทำไมมันถึงมาได้ถึงเพียงนี้นะครับ
หมดยุคอำนาจเก่าสักทีที่มันโกดขี่ไม่ให้ชาติพัฒนา ต้องกำจัดละโคตรเงาศักดินา ต้องกำจัดละโคตรเงาศักดินาแล้วสถาปนา อำนาจประชาชน